So twerk it, bitch.
ดีท่านผู้ชมชาวอวกาศทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Two God เอฟ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมีมารีวิวรหัสของผมนะครับ ผมก็จะมารีวิวรหัสนะครับ คือรหัสผมก็แบบพอประมาณครับ ไม่เทพไม่กากครับ ก็เริ่มจากการแต่งตัวเลยครับ อันนี้ก็ราคาประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ผมงอกอันนี้ครับ หัวคาบาว หัวคาคาราบาวนะครับ ผมก็จะเอามาจากนาแอดคาราบาวนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ พวกหน้ากงหน้ากากอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ค่อยแลเท่าไหร่ครับ สีทองทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันก็อะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ ชุดอันนี้นะครับ ก็ผมไปขโมยมาจากปีศาจนะครับ ปีศาจบอกว่าฉันจะฆ่าแก แล้วผมก็บอกว่า ผม ผมบอกมันว่า ถ้าแกฆ่าฉัน ฉันจะ ฉันจะไป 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 เอ่อ ฆ่าประยุทธ์ แล้วมันก็รีบฆ่าผม ฆ่าผมให้ตายเลยครับ แล้วผมก็ทำตามที่ผมบอกมาแล้ว แล้วผมก็ไปฆ่าประยุทธ์ แต่ประยุทธ์ไม่ตายครับ สุดยอดครับ ทีนี้ถ้าผมหายไปก็ไม่ต้องสงสัยครับ หน้าตาก็ หน้าตาก็มีประมาณนี้ครับ มีหน้าตาโจ๊กเกอร์ที่ ที่ไปขโมยมาจากโจ๊กเกอร์ภาคสอง เอ้ย ภาคสองหรือภาคหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอะ เออ เอาว่าไม่รู้อ่ะ เออ นี่ครับ รองเท้าก็ประมาณนี้ครับ ชุดเซ็ตก็ประมาณนี้ครับ ของอื่นก็ประมาณนี้ครับ ครับ ไปดูพวกตัวละครกันนะครับ มีโวลากา โจเซฟนะครับ โมโค พาโลมา แม็กซิมนะครับ แล้วก็ฟอร์ดครับ มิเกลครับ นิชาครับ นิกิตาครับ เคลลี่ เคนลี่นะครับ แล้วก็แอนดรูครับ โอลิเวียครับ แล้วก็ตัวละครเริ่มต้นครับ สุดยอดไปเลยครับ เย็นลูก มังน้องมังกรตัวนี้ผมก็ไปขโมยจากป้าข้างบ้านมานะครับ ป้าข้างบ้านเขาชอบเสือกเรื่องชาวบ้านส่วนมาก เออ ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน ผมก็เลยไปขโมยของเขามา แล้วเขาร้องไห้อูแวะอูแวะเลยครับ ใช่ครับ เขาร้องไห้อูแวะอูแวะเลยครับ นี่ครับเพนกวินที่ซื้อม ตัวละห้าสิบล้านบาทนะครับ มาซื้อมาจากเอ่อคนเลือกเหนือครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวเงินตัวทองครับ เพราะมันสีทอง ตอนนี้ก็เอ่อชื่อว่าตัวเงินตัวทองไม่ใช่ไอ้เต้าครับ อันนี้ก็ไม่รู้ใคร ก็มีแพนด้าที่ผมไปขโมยมาจาก เอ่อกรมกรมกรมเลี้ยงสัตว์ นั่นแหละครับ แล้วก็ดูจากคอลเลกชันกันเลยนะครับ ก็มีท่าเต้นอาราเล่ไก่กาอาราเล่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ จะกลายเป็นผมรับไม่ทันครับน้องๆกระเป๋าก็จะมีประมาณนี้อันอันนี้ผมเอามาจากเทพเจ้าครับ เทพเจ้าเขาบอกว่า อ่า ท่านนายนายเป็นคนดีมาก แล้วเขาก็ให้ผมมาเลยครับ เออ อันนี้ผม อ่าทำเองครับ เอาขาแมงมุมมาต่อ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  แล้วก็ย้อมสีครับ ยอดครับ อันนี้ก็ไอกล่องศพนะครับ กล่องศพที่เสือดาว ผมไปเอาหนังเสือดาวมา แล้วเสือดาว เสือดาวมันร้องอูแวอูแวครับ พาหนะก็ราคาประมาณล้านล้านหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาทครับ นี่สเก็ตบอร์ดก็มีประมาณนี้นะครับ รหัสผมอะเทพที่สุดในจักรวาลเลย <laughs> อย่าทัวร์ลงเด้อ นี่ครับ ก็เมื่อกี้ก็เป็นหัวมังกรนะครับ แล้ว กดเข้ามาในคอลเลกชันทำไม นี่ครับ skin ปง skin ปืนก็ประมาณนี้ครับ อาร์ เอ เค นะครับ ใครอยากดูก็ดูครับ ใครอยากไม่ดูไม่อยากดูก็ไม่ดูครับ <laughs> เอ้ยล้อเล่นดูดูดูเถอะ นี่ครับกอตรงกอซ่าฟาร์มงฟาร์มาร์เอ็กแปดนี่นะครับ เอ็กแปด ราคา skin นี้ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเพชรครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ อะไรประมาณนี้ครับ ซองคงซองควงครับ แล้วก็กระทะเอาไว้ฟาดหัวปลาข้างบ้านครับ แล้วก็มีดหัวตัดเอาไว้สับหมูครับ แล้วก็ระเบิดเอาไว้ไประเบิดปลาข้างบ้านครับ แล้วก็ไอวอลครับ ไอวอลที่เติมมานิดเดียว นี่ครับ แล้วก็ดูของส่วนตัวละครผู้หญิงกันได้เลยครับ นี่นะครับ มีประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ทรงผม ทรงผมที่ผมไปขโมยปีศาจมาครับ นี่ครับ มีหน้ากากของยากุซ่าด้วยครับ นี่นะครับ หน้าตรงหน้าตา นี่นะครับ ชุดนักลงชุดนักเรียนครับ นี่ครับ ชุดเซตครับ นี่นะครับ เอ้ย ให้ดูไปแล้วนี่หว่า โอเคครับ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชอบไปอวกาศและนอกโลกกันด้วยนะครับ ถ้าเอเลี่ยนมาดูคลิปนี้ก็ อ่า ดูให้จบด้วยนะ มากด ซับสไครบ์เราด้วยนะ ไปแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ช่องผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไปแล้ว